ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ เอาเล่นไงลูกโซ่ยืนยันตัวจริง เก้าสิบ นาทีเต็ม บทสรุปของ โอ บี โอเดนเซ่พบกับทางด้านของ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนนะโดยสโมสร โอ บี โอเดนเซ่ต้นสังกัดของลูกโซ่นิโคลัส มิเคลสัน วิงแบ็กพลังม้าทีมชาติไทย เปิดบ้านนะผมรับการมาเยือนของ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนทีมท็อปหัวตารางคะแนน โดยการแข่งขันฟุตบอลเดนิสซูเปอร์ลีกาในลีกสูงสุดเดนมาร์ก เกมนี้นิโคลัส มิเคลสัน วิงแบ็กทีมชาติไทยถูกส่งลงยืน สิบเอ็ด ตัวจริง ตำแหน่งฟูลแบ็กทางฝั่งซ้าย ปรากฏว่า โอ บี โอเดนเซ่สุดต้านทานพ่ายให้กับด้านของท็อป สาม ของตารางคะแนนอย่าง เอฟ ซี โคเปนเฮเกนไป ศูนย์ต่อสอง โดยเกมนี้ เค เอฟ ซี โคเปนเฮเกนปลุกขึ้นมานำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ ในครึ่งแรกนาทีที่ ยี่สิบสาม ก่อนที่จะมาได้ประตูชัยไป สองต่อศูนย์ ในช่วงครึ่งหลังนาทีที่ หกสิบหก สำหรับทางด้านโปรแกรมนัดต่อไปของนิโคลัส มิเคลสันนั้น จะบินไปสมทบช้างศึกทีมชาติไทยทำศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกนะฮะ พบกับทางทีมชาติเกาหลีใต้ สอง แมตช์ในช่วงเดือนมีนาคม วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ณ สนามโซเวอร์คัพสเตเดียม และก็ ยี่สิบหก มีนาคม ณ สนามราชมังคลากีฬาสถาน ในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องยังไงคือฮาทีมชาตินอร์เวย์เปิดตัวเสื้อแข่งใหม่นึกว่าเสื้อแข่งของทีมชาติไทยซะแล้ว โดยการนี้ทางด้านของทีมชาตินอร์เวย์เปิดตัวชุดแข่งขันใหม่นำทัพมาโดยเออร์ลิงบอลฮาแลนด์กองหน้าดาวยิงระดับโลกจากทางด้านสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยเสื้อแข่งดังกล่าวเนี่ยมีลวดลายนะฮะเป็นสีเสื้อเหมือนกับธงชาติไทยที่ถูกสกรีนอยู่บนเสื้อตัวใหม่ในครั้งนี้เลยนะ ซึ่งทีมชาตินอร์เวย์เองก็เตรียมใช้ชุดแข่งใหม่นี้แข่งขันกันในช่วงฟีฟ่าเดย์สองแมตช์ในช่วงเดือนมีนาคมจะพบกับทีมชาติเหนือเช็กนะฮะวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม และก็ทีมชาติสโลวาเกียวันที่ เจ็ด มีนาคมต่อจากนี้นั่นเองครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ต้องมาดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเกิดอะไรกันขึ้นเมื่อทางด้านของเมรัชนกโพสต์ระบายความในใจไม่มีความสุขกับการเล่นอีกแล้ว โดยการนี้ทางด้านของเมรัชนกนะฮะแบดมินตันสาวชาวไทยมืออันดับที่ สิบสี่ ของโลกจู่ๆได้โพสต์ข้อความระบายความในใจไม่มีความสุขกับการเล่นอีกแล้วซึ่งเป็นสิ่งที่เคยรักเป็นอย่างมากหลังพลาดท่าตกรอบแรกแบดมินตันรายการเก่าแก่ที่สุดของโลกอย่าง ศึกออลอิงแลนด์ประเทศอังกฤษนะฮะโดยทางด้านของเมรัชนกเนี่ยได้โพสต์ข้อความระบายความในใจบอกว่า รู้สึกแย่ที่เล่นไม่ดีและแก้ไขเกมในการเจอคู่ต่อสู้ไม่ได้เมย์ผ่านอะไรมาเยอะแยะตลอดเส้นทางอาชีพจนมาถึงวันนี้ไม่มีความสุขกับการเล่นอีกแล้วซึ่งเป็นสิ่งที่เคยรักมากนะคะแต่ด้วยสิ่งอื่นใดมันจะเป็นบททดสอบสำคัญที่เมย์จะกลับมาได้ในช่วงนี้เพราะเมย์มีความรู้สึกที่ผสมกันแต่อย่างไรก็ตามเมย์จะเดินหน้าต่อไปขอบคุณทุกกำลังใจตลอดระยะเวลาหวังว่าเราจะสู้ไปด้วยกันในครั้งนี้ สำหรับทางด้านของเมย์รัชนกอินทนนท์แบดมินตันสาวทีมชาติไทยเพิ่งจะกลับมาลงสนามกันอีกครั้งช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ทว่าผลงานกลับไม่เหมือนเดิมไม่สามารถที่จะผ่านเข้าสู่รอบลึกๆเหมือนกับช่วงที่ผ่านมาได้ทำให้อันดับโลกนั้นล่าสุดของเมย์รัชนกอินทนนท์ปัจจุบันหล่นไปอยู่อันดับที่สิบสี่ของโลกในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงมาสดาอิชิอิเปิดเผยก่อนนำทีมชาติไทยเดินทางไปประเทศเกาหลีใต้นะโดยการนี้ด้านของมาสดาอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยได้เผยก่อนนำลูกทีมออกเดินทางไปยังประเทศเกาหลีใต้เพื่อแข่งขันฟุตบอล สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกรุ๊ปสี่นัดที่สามพบทีมชาติเกาหลีใต้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่จะถึงนี้ โดยอดีตกุนซือแชมป์เจลีก สองพันสิบหก กับคาจิมะแอตเลอร์ได้เปิดเผยนะว่าทีมของเรายังมากันไม่ครบทั้ง ยี่สิบสาม คนแต่ก็ถือว่าเราได้เตรียมความพร้อมการเต็มที่แล้วเกมกับเกาหลีใต้เองแม้ว่าจะเป็นเกมเยือนเยือนและก็งานยากแต่ก็หวังจะได้ผลการแข่งขันที่ดีกลับมาให้จงได้ในครั้งนี้ เราไม่ต้องไปโฟกัสกับคนใดคนหนึ่งทีมคู่แข่งหรือว่าอะไรก็ตามเราต้องทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่และก็ดีที่สุดนะส่วนเรื่องการวิเคราะห์ผมไม่สามารถพูดได้เราจะทำหน้าที่อย่างดีที่สุดในครั้งนี้อิชิอิได้กล่าวปิดท้าย สำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่เตรียมที่จะพบกับทางเกาหลีใต้ในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกรุ๊ปสี่นัดที่สามวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณสนามโซเวอร์คัพสเตเดียมและนัดที่สี่จะกลับมาปิดสนามเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถานดวลกับทีมชาติเกาหลีใต้ในวันที่ สิบหก มีนาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยทั้งสองเกมจะถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี YouTube ช้างศึก Official และก็ Facebook ช้างศึก Official ในครั้งนี้เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ปีเดินทางถึงโรงแรมในซาอุดิอาระเบียก่อนจะลงฝึกซ้อมในช่วงดึกนะโดยทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีเดินทางถึงที่พักในประเทศซาอุดิอาระเบียแล้วพร้อมลงฝึกซ้อมในช่วงดึกของวันนี้เตรียมตัวก่อนจะลุยศึก ดับเบิลยู เอ เอฟ เอฟ ในเกมแรกความเคลื่อนไหวหลังจากที่ทางด้านของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีออกเดินทางไปถึงประเทศออกเดินทางจากประเทศไทยนะฮะเพื่อจะมุ่งหน้าสู่ประเทศซาอุดิอาระเบียเตรียมลงทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียตะวันตกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก มีนาคม ล่าสุดนั้นพลพรรคทัพช้างศึกชุด ยู ยี่สิบสาม ปีเองก็ได้เดินทางถึงโรงแรมที่พักอินเตอร์คอนติเนนทัลในเมืองดัมมัมประเทศซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนที่จะมีคิวลงฝึกซ้อมเป็นครั้งแรกในวันที่ สิบแปด มีนาคมที่สนามปรินซ์อับดุลราเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย สำหรับของทางด้านทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีจะทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียตะวันตกในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนัดแรกพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ชุด ยู ยี่สิบสาม ปีที่สนามอัลฟาเตสเตเดียมประเทศซาอุดิอาระเบียคืนวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเวลาเที่ยงคืนตามเวลาของไทยยิงสดทางทีวีช่อง สามสิบสอง และก็ YouTube บี จี Sport ในครั้งนี้นะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเยาวชนภาคตะวันออกและก็ภาคตะวันตกกว่า เก้าสิบ ชีวิตร่วมกันคัดเลือกลุ้นติดธงในครั้งนี้นะ โดยแก๊งเยาวชนในภาคตะวันออกและก็ตะวันตกนะฮะเข้าร่วมกิจกรรมคัดเลือกเฟ้นหาช้างเผือกของสมาคมสู่ทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ปีกว่า เก้าสิบ คนลุยลุ้นลุยฟุตบอลเยาวชนโลกในครั้งนี้ซึ่งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยภายใต้การนำทัพของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมที่ได้ให้การสนับสนุนและก็ส่งเสริมพัฒนาการในด้านต่างๆแบบรอบด้านโดยเฉพาะการสร้างรากฐานในการพัฒนาเยาวชนทีมชาติไทยโดยล่าสุดได้ร่วมกับทางด้านของสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติจัดกิจกรรม เอฟ เอ Thailand Talent ไอ ดี เพื่อจะเฟ้นหานักกีฬาดาวรุ่งสู่ฐานข้อมูลทีมชาติไทยหรือหาช้างเผือกเข้าสู่ทีมชาติชุด ยู สิบเจ็ด ปีเพื่อเป้าหมายในการจะไปฟุตบอลเยาวชนโลกรุ่น ยู สิบเจ็ด ปีในปี สองพันยี่สิบห้า นะล่าสุดนั้นวันที่ สิบหก มีนาคมและก็ สิบเจ็ด มีนาคมการคัดเลือกนะฮะโครงการดังกล่าวเนี่ยได้เดินทางเฟ้นหานักกีฬาทั้งภาคตะวันออกและก็ฟุตบอลช้างปาร์คจังหวัดชลบุรีและภาคตะวันตกณสนามอารีนาหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งในกิจกรรมดังกล่าวนำทัพมาโดยทรงยศกลิ่นศรีสุขรักษาการผู้ในการฝ่ายเทคนิคชัยกรถนัดเดินข่าวรักษาการหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุด สิบเจ็ด ปีณัฐเวชบุตรและก็ชวนันท์แดงเจริญผู้ฝึกสอนประจำภูมิภาคมาทำการสเกาผู้เล่นในโซนภาคตะวันออกและก็ภาคตะวันตกในครั้งนี้ โดยการนี้ข้อมูลนะฮะและในการคัดเลือกมีน้องน้องเยาวชนมาคัดตัวนั้นร่วมกันทั้งหมด เก้าสิบ รายจากการสเกาฟอร์มทั้งหมด สอง รอบและจะนำฐานข้อมูลของเด็กในภาคตะวันออกและตะวันตกไปตัดเกรดกับเยาวชนในภูมิภาคอื่นๆเพื่อจะคัดเลือกนักกีฬาให้เหลือ สี่สิบสี่ คนในการเก็บตัวติดทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ปีแคมป์แรกที่พัฒนาสปอร์ตรีสอร์ทจังหวัดชลบุรีระหว่างวันที่ ห้าถึงแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้หลังจากนี้ไปเจ้าที่สมาคมจะเดินทางไปคัดเลือกฝีเท้าเยาวชนรุ่นแม่อายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีในโซนกรุงเทพและก็ปริมณฑลณศูนย์ฝึกพัฒนาการศักยภาพทางด้านการกีฬามหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีในวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ มีนาคมกันต่อไปนะ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อี จี อี Style ประจำวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ